สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเสด็จทรงเปิดศูนย์เรียนรู้และติดตามโครงการกำลังใจเรือนจำชั่วคราวแคน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมเพจ Facebook โครงการกำลังใจโพสต์ว่าเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2564สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงเปิดศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและติดตามการดำเนินงานตามโครงการกำลังใจนะ เรือนจำชั่วคราวแคน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีผู้บริหารจากกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมหัวหน้าหน่วยงานในจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมรับเสด็จ สำหรับเรือนจำชั่วคราวแคน้อยเป็นเรือนจำชั่วคราวหญิงแห่งแรกและแห่งเดียวของกรมราชทัณฑ์เปิดดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2544 มีภารกิจในด้านการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยให้ผู้ต้องขังหญิง และได้เริ่มดำเนินโครงการกำลังใจนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 เพื่ออบรมและพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังโดยมุ่งเน้นการวางแผนชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและมีการฝึกอาชีพที่หลากหลายทั้งงานเกษตรกรรม งานบริการเช่นล้างรถนวดแผนไทยเสริมสวย การทำอาหารและชงเครื่องดื่มเป็นต้นซึ่งจากการฝึกอาชีพที่หลากหลาย การพัฒนาภายในเรือนจำชั่วคราวได้ต่อยอดเป็นศูนย์เรียนรู้ที่พร้อมจะเปิดให้บริการกับผู้ที่สนใจและประชาชนทั่วไป ซึ่งในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ได้อบรมผู้ต้องขังในโครงการกำลังใจรุ่นที่ 13 ไปแล้วและปัจจุบันเหลือผู้ต้องขังจำนวน 30 คนโดยแบ่งเป็นผู้ต้องขังในโครงการกำลังใจจำนวน 12 คนและผู้ต้องขังเรือนจำชั่วคราวแคน้อยจำนวน 18 คน ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงตัดแถบแพรเปิดศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อย ทอดพระเนตรร้านแคน้อยฟาร์มร้านจำหน่ายอาหารครัวชวนชม จากนั้นเสด็จไปยังบริเวณนิทรรศการศูนย์เรียนรู้เพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทอดพระเนตรโครงการสัตว์เลี้ยงบำบัดแปลงปลูกเห็ดเยื่อไผ่และเห็ดเผาะโรงเรือนผักอินทรีย์ พื้นที่โครงการ1ไร่1แสนและหมู่บ้านกำลังใจโดยทรงปลูกต้นสะเดาหวานในบริเวณหมู่บ้านกำลังใจ จากนั้นเสด็จไปยังอาคารอเนกประสงค์เพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการหม่อนไหม ข้าวอินทรีย์การปลูกกัญชงและแก้มลิง และพระราชทานรางวัลเรือนจำในโครงการกำลังใจดีเด่นประจำปีพ.ศ.
2563 พระราชทานของที่ระลึกผู้แทนผู้สนับสนุนโครงการกำลังใจ และพระราชทานถุงกำลังใจให้แก่คนต้นแบบโครงการกำลังใจ จากนั้นทรงพูดคุยพบปะกับอดีตผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกไป มีทักษะจากการฝึกอาชีพในเรือนจำชั่วคราวและประกอบอาชีพสุจริตที่หลากหลาย และพระปฏิสันถานกับผู้ต้องขังความตอนหนึ่งว่า ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ งานที่นี่อาจจะหนักแต่ไม่แออัด หากในอนาคตสามารถฝึกวิชาชีพและนำไปประกอบอาชีพที่ดีได้ก็อาจจะมาเป็นบุคคลคนต้นแบบให้กับโครงการกำลังใจต่อไปได้และดีใจที่คนต้นแบบมีชีวิตที่ดี เราควรสร้างกลุ่มเครือข่ายคนต้นแบบไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดีๆอาจสร้างเป็นกลุ่มอาชีพเช่นอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการค้าขายรวมถึงงานบริการต่างๆการพอเพียงไม่ได้หมายถึงว่าต้องอยู่อย่างลำบาก เงินก็ถือว่าสำคัญแต่ไม่ได้สำคัญที่สุดอยู่ที่วิธีการหาเงินและวิธีการใช้เงินมีหลายทางให้เลือกดีใจที่ได้ฟังความคิดเห็นจากตัวแทน ซึ่งทักษะอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน ความสนใจความกระตือรือร้น และความตั้งใจของเราเองที่จะเรียนรู้จะพยายามหาวิทยากรหรือคลิปสอนวิชาชีพ ความรู้ต่างๆมาให้ทุกคนสามารถทำได้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน